จากข้าไปถูก มาเลาะที่กันก่อน
สวัสดีครับ วันนี้เรามา หลวงพี่พามาดูที่ดินนะครับ ที่โยมแม่ได้ ถวายไว้สร้างที่พักสงฆ์นะครับ
แม่ที่ฮอตใดฮอตห้างคุณบ่
ที่ฮอดทางพอ
คนเนี่ยวะ
โอ้ห้างคุณบ่
ไปพุ่นพอ
เลาะไปผู้เดียวไป
ลอกไปเรื่อยๆ
แต่ก็ต้องอด
ต้องลอกไป
จะคล้องทีอะ
<laughs>
นี่น้องแก
ถ้าว่าบ่ อดนะ
เริ่มแต่ที่เหี่ยว
ก็
เดี๋ยว
ได้ปะ
หลายเหตุการณ์
นี่นะห่างแล้ว
อ๋อนี่เลยนะ
หมด พวก
เออเนี่ยเฮีย
เออเนี่ยแม่นเบิดนั่น
ดีบ่
ดีเลยนะ
นะ
นี่สูงดีพาเลยเนาะ
เออครับ หัวปอกมันไม่ดันมาเลยทีนี้แต่ก่อนหัวปอกก่อน
เออหัวปอกจังเขาดันเบิดเบิดมึงกว่า
เออ หัวปอก
โอ้ยปืนว่ามาฟังไว้เนาะเพิ่นเล่นเอาเกียรติเลยอ่ะฟังไว้จอมพวกว่า
ให้ เข้าลุงมองอยู่คนว่าเลยลุงมองลุงมอง
เออลุงมองเห็นนั่นนะ
ลุงมองฟ้าคนนะวะ
ฮะ
เออ
มองลุงมองเฮ็ดฟ้าคนดี
ฟังไว้เนอะตั้งหลาย
ที่ตั้งแต่เริ่มนี่เลยนะครับ จนถึงนู้น
อ๋อ
ต้องปลูกสร้าง
แล้วเขาเท่าแล้วเนี่ยบอกถึงบอกให้คืนมาจำอย่าชุบไปบิ๊กจะไปดินมันลูกตัวเองเฮ็ดก็ให้ลูกโตดู ว่า ปานนั้นให้ไรนึงกันให้เราเฮ็ด
นี่ไว้เด้อมองเอ้ยหลักนะเป็นแดง
นี่
อันนี้
แล้วก็เค้นคาดไปคุณ
เป็นตอนห้องอันนี้มันเป็นที่ให้ละเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้เป็นที่ประมองตามมันเป็นข้อประมอง้
โอ
พัดไปหันของลุงตีมพัดไปหุ้นของแต่เอง
ลอง เก็บลายเนาะ
เป็นป่า
ดีแล้วเป็นให้ทางให้ พี่น้อง
นี่เป็นทาง
ญาติ พี่น้องได้มีทางเข้า นะเฮาอ่ะ
ต้องพอบอ แล้วอันนี้ประมองปลูกอาหารปลูกสับปะรดในที่เฮานะ
แต่ปลดหน่อยนึง
ก็ให้เนี่ยออกลืมร่างคอยวอยแล้วกันเนี่ย มันเพิ่งแล้วเนี่ยไม่ได้มา
ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ
ก็ต้องตามมาเพื่อขี้ก่อน
มันบ่ได้ยามเด็กอี
<laughs> แม่นี่แนวเห็ดอ่ะ เอาปุ๋ยขี้หมูปุ๋ยหยังธรรมชาติเฮานะต้องไปยังไร
เนี่ยมอมว่าอีตังศาลาอีอยู่ระหว่างกลาง กุฏิฉี่เรื่องคนปฏิบัติอีอยู่ท้าย
ตอนใด เดียวตอนใดก็เอา
พระอยู่ข้างบน
กุฏิน้อยๆให้น่ะนึงโฮมอย่างแล้วนะ
มีนะ ผมนะ แรกๆก็ต้องมาอยู่นี่ก่อนนะ
บุงี้มอมว่าอีเอาซื้อยางนามาปลูกลอกหินนะ และยางนา
เป็นโฮมดีเนาะ
แม่น
ไง
เอ้า
ไม่ไง
เป็นกระโพดไทยนะฟังแล้วนะ
นั่นเขากระเต็กตั้งหลายอย่างมา
ของลุงพวง
เอาไม้มา
โอ้อันเทียนฮะเหรอ
เออที่ฟักตะล้มเนี่ย
เอายางนามาปลูก
เนี่ยแล้วมันเป็นเอียงเอียง
นั่นก็หิ้วมา
เอาอันนี้เป็นผักบุ้งเลยเนี่ย
เออมันเป็นผัก
ทั้งอย่างเขาก็เอาเสื้อเฮ็ดเนี่ยมาวางมาปุ๊กมาโรย เป็นธรรมชาติได้ เฮ็ดโอ้
มัดไว้แล้วเขาก็ขึ้นไปปุ๊บนะ
เขาไถมันเนี่ยไถเอามัน เขายังไม่ได้ไถดินเนี่ยไถปรับ หน้าดินเลย
พื้นที่ได้แล้วนะครับ ขออนุโมทนากับโยมแม่นะครับโยมแม่ถวายที่ดินให้ ลูกพระได้สร้างที่พักสงฆ์ วัดป่าวิมุตติญาณนะครับ ก็ยังขาด ปัจจัยเนาะในการสร้างศาลาที่พัก
เนี่ยถ้ามอมเฮ็ดก็ให้เฮ็ด
กุฏิ
เนี่ยค่อยว่า ให้เฮ็ดอยู่ช่วงนี้
สร้างห้องน้ำแหล่งน้ำ
เฮ็ดเถอะเราจะไปเก็บ
ไฟฟ้ายังไม่มีก็ใช้โซลาร์เซลล์ไปก่อนนะครับ ก็บอกบุญมายัง ผู้ที่มีใจบุญใจกุศลนะครับ ในการร่วมกันสร้างเนาะสร้างบุญ สร้างกุศลพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตั้งใจเนาะพระลูก ตั้งใจที่จะนำพาโยมแม่ ญาติพี่น้องชาวบ้าน ได้ร่วมปฏิบัติธรรม ประพฤติปฏิบัติ ได้นำหลักธรรม มาใช้ในชีวิตประจำวัน ทางออก ทางแห่งสติสมาธิปัญญานะ ก็ ขออนุโมทนาบุญ บอกบุญ กับทุกๆท่านนะครับที่ ได้รับ ชมรับฟัง คลิปนี้นะครับนี่ครับตั้งแต่หัวมุมที่เราเดินเข้ามาเลยนะ ที่ดินปึ๊บ จนถึงนี้ ไปถึงริมคลองล้อริมคลองไปจน สุดนู้นแล้วก็ที่เราเดินกัน ตรงนี้เนาะ เป็นที่ที่ เงียบสงบ
เงียบสงบจัง
เงียบสงบ
อะไรละ
ก็เป็นที่ที่เหมาะสม นะครับเหมาะสม ในการสร้างที่พักสงฆ์ วัดป่าวิมุตติญาณนะครับ ก็ ขออนุโมทนาบุญ กับทุกๆท่านนะครับที่ร่วม เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างที่พักสงฆ์วัดป่าวิมุตติญาณ ของพระกุลชาติกุลชาโต ก็ขออนุโมทนาบุญไว้ณที่นี้ นะครับสาธุสาธุสาธุครับ